<laughs> ทำไมเหี้ยเดี๋ยวเขานอนเต้นบีบอยอยู่วะ ทำไมมันไม่เหลี่ยมวะมันต้องเหลี่ยมๆดิเกมเนี่ยมันไม่เหลี่ยมมันก็น่ากลัวดิเฮ้ยโอ้ตกใจตกใจตกใจโอเคโอเคนึกว่าไม่ได้อยู่ที่เดียวกันโอ้ตัวยืดกันหมดเลยไม่ชินเลย
สร้างขนาดไหนไอ้เหี้ย
โอ้โฮ เดินหลังค่อมอยู่วะ <laughs>
<laughs>
อืม
โอ้โฮ กำมันเลย <laughs>
แข็งแข็งแข็งเยอะ
เออเหี้ย Can you feel my heart
<laughs> มีเล่น Evo มันกด Evo ได้เหรอวะ อ้อ อ้อ
ตัว
มันไม่ใช่เกมผีนะเกมโจรแล้วเนี่ย
ตัว ตัวไอ้เก่งแม่งตัวขาวยังมองหางตาดูว่าตัวไอ้เหี้ยตัวผี
มันเกมโจร
อะไร
อุ้ย
ไอ้โบ๊ทเจอ
เมื่อกี้มันไม่ใช่ตุ๊กตาเหรอ
เฮ้ย
ก็
มันบอกว่ามันสิงอยู่ในแมดิควินนะแล้วก็พวกหุ่นรองเสื้อ
อ๋อ
อ๋อ
ตุ๊กตาแหละ
โอ้เฮ้ยกูเรากูว่าเราเราได้มันหนึ่งหมื่นเหรียญนี่ที่นี้เราก็ออกได้แล้วนะเราก็มีกินมีใช้เป็นนานแล้วนะหนึ่งหมื่นเหรียญนะที่ขวาซูมเออไอตัวนั้นไอตัวนั้นอะซูมเข้าไปดูดิตัวนั้นอะ
<laughs> ได้ กู reverse flash เข้าไปเอง
<laughs> เฮ้ยไปเลยไปเลย
มันมันมันทีโพสอยู่มันน่าจะโตตัวจริงป่าวะเออตัวใหม่
<laughs>
เอา
เออ รู้ได้อะ
เอาจะรู้ไปเลยแสดงว่าของผีหลอกอันนี้เหมือนจะขึ้นได้แต่ขึ้นไม่ได้เลยโอ้
อุ๊ย
ว้าว
อย่าหันหลังให้มัน
แค่นี้เหรอ
ยัง <laughs> ไอ้สัตว์แจก
แค่นี้เองเหรอโอ้โหโอ้นั่นไงกุญแจกูว่าหยิบขึ้นมาโอ้ยเห็นเงาสะท้อนตัวเองในกระจกเลยตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
ดีเลย
มันอยู่ข้างหลัง
ไอ้พวกเราไปดูดิ
เนอะ
ไม่มีอะไร
<chuckles>
เฮ้ย
เอามัน
ไหนอะ
มันมันอยู่ในกระจกไอ้เหี้ย
กุญแจฮอลเวย์
<chuckles> มึงดูในกระจกดิไอ้เหี้ย <chuckles>
ทำไมในกระจกทำไม
เอาเอามึงไม่มึงไม่เห็นเหรอ
เห็นอะไรอะ
เออมันมันกำลังมา
มาราคาออกจากกระ
ไม่เห็นอะ
เอ๊ะ
ก็เมื่อกี้มันหัวมันโผล่ตรงประตูห้องน้ำไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลย
มึงจะไปเห็นได้ไงกูโกหก
เอ้า ตรงประตูห้องน้ำไม่เห็นแต่เห็นด้วยชายเฉย
เฮ้ยตรงห้องนี้มีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย โอ้ ที่รักวันนี้ทำอะไรจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นนะเห็นนะขยับเห็นนะเห็นนะเห็นนะขยับอ่ะเห็นนะ
<laughs> ลองไป ลองไม่มองดิ
เฮ้ยจะจะ
เราไม่บอกโอ้เลยมาแต่ฟังจริง
เป็นไงขยับปะ
ไม่ขยับ
เฮ้ยหันหันหันหลังมาทางอื่นพร้อมกันดิอ่ะหันแล้วกูหันแล้ว
หันละ
หันละ
โอเคมันมันไม่ขยับมันหลอกเรา
เปิดอะไรไม่ได้แล้ว
นี่บ้านผีสิงอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยเรามายกเขาว่าต่างหากล่ะ
ทำไม
ไอตัวเนี้ยมีความเป็นไปได้ตัวเนี้ย
บ้านหุ่น
ใช่
เพราะว่าเราจะมาใช้กุญแจแล้วมันยืนอยู่ตรงประตู
ใช่เพราะเรา เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะเอาเลยเลยเสียบเข้าไปเลยเดี๋ยวมันจะ jump scare เรา ขอ
อยู่ข้างหลัง
อุ้ย
<chuckles> อยู่
กุญแจ
เฮ้ย
ข้างหลังยังไงล่ะ
ใช้ไม่ได้ประตูมันไม่มีขึ้นกด
เปิดยัง
E
อ้าวไม่ใช่ประตูนี้แสดงว่าประตูนี้ไง
ห้องโถงห้องโถงตรงไหนคือห้องโถง
นี่ไงนี่ห้องโถงไง
hallway
ได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงป่ะมันจะ jump scare เราแล้ว
เอ้ยตอนแรกตอนแรกมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอวะทำไมตอนนี้มาสองตัว
อะไร
ตรงประตูอ่ะ
ตรงนู้นอะ
ประตูเหรอ
ตรงที่แกที่
เฮ้ยกู
นี่ไง
เราเดิน
เจอแล้ว
ไขแล้ว ทางซ้ายเคลียร์
เฮ้ยเหี้ย
ก็เคลียร์
อุ้ย
ก็ยังเคลียร์อยู่
ตะกี้มาโต๊ะอาหารอะ
เดินมาเหรอ
เออโอ้ยทำไมมันโซมิงวะ
เอ้ย
เฮ้ยไม่มาลงกูจริงเหรอ
สงสัย
ไหนอยู่ไหนเชฟพักอีกกี่ไหนเอา
ไอ้เก่งอยู่นู่นเก่งอยู่นู่น
มีคนมันยืนดูอยู่
<laughs>
กูเคยกูเคยเจอเกมหนึ่งประมาณเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งออกออกมาจากมุมเนี้ยไอ้สัตว์โคตรเหี้ยแต่มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นผีโผล่มาแต่มันเอาหัวคนมาโผล่ไอ้เหี้ย
ซีด
โอ้โอเคโอเค
เอาแค่ส่วนหัวไอ้เหี้ยแล้วแล้วพอเดินเข้าซูมแม่งเหี้ยเลยเจอพวกไอ้นี่อยู่
เฮ้ยไม่มีใครตามเข้ามาเลยเหรอ
มีประตูด้วยเหรอ
ดูดูชักอยู่ไอ้เหี้ย
เข้ามาเลยกูว่าในนี้ต้องมีใครสักคนหนึ่งโดนอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
นี่ไงเก็บกุญแจแล้วก็บอก
มาแล้วมันจะ jump scare จากข้างหลัง
ห้องนี้
คีบีเดีย
ขอสารภาพเหรอ
ช่างช่างมัน
เฮ้ยห้องลับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เพราะว่ามันจะทำสิ่งสิ่งบางอย่างให้เสร็จเลย
กูลงมาข้างล่างแล้ว
ลงไปคนเดียวนะ
ลงมาด้วยกันดิ
เขากำลังเดินเก็บกุญแจอยู่มันนายรีบอ่ะห้องนี้มีกุญแจทั้งสองอัน
<chuckles>
<laughs> ไอ้ก็งั้นกูไม่ลงงั้นกูไม่ลง <laughs> โอเคโอเคไปป่ะโอ้ไม่มีใครลงไปเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งลงดิไอ้ยังตกลงยังไม่เสร็จเลย
<laughs> โอเคโอเคงั้นงั้นงั้นปิดไว้ก่อนถ้าเป็นว่าตรงนี้ไม่เคยเกิดขึ้น โอเคปิดละ เฮ้ยเจอแกจน
อ้าวพวกมึงไม่เห็นเหรอมึงไม่เห็นเหรอเก่ง
เห็นเห็นเห็นมันเพิ่งมันเพิ่งโผล่มา
<laughs> ไอ้สัส <laughs>
เฮ้ย ยกเขายกเขา เออ
I don't need it เนี่ย
อ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ย <laughs>
ไอ้เหี้ย
อ่าตรงนี้มีฟิวอยู่คิดว่าน่าจะใช้ภายในภายหลังตอนนี้เรายังหยิบไม่ได้
น่าจะอยู่ข้างน่าจะข้างล่างอะ
อืมไปได้เวลาไปแล้ว
แม่ง แม่งวางเหรียญล่อเออ
<chuckles>
<laughs> ไม่ต้องมาขับนี่เลยนะ
เสียงใครผม เออเออไอ้เหี้ย
บูมบูมบูมถอยไปอย่าบังกู กูกลัว
ไผ่ มันคือว่านี่เป็นนิ้วหรือว่าเป็นอะไร
ฮะ
เดี๋ยว
ไส้กรอกไส้กรอกบูชเชอร์
ไปน่าคิดว่าน่าได้ลงใต้ดินแล้ว
คือ ของพรีเมียมอะ <chuckles>
เฮ้ยแปลกๆนั่นมันหุ่นที่แปลกที่สุด
ตรงนี้ตรงนี้ เออ <chuckles>
นี่หุ่นที่แปลกที่สุดยืนอยู่เนี่ยสะพายเข็มขัดเบอร์ปั้มอยู่เนี่ย
นี่นี่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วไง ไอ้เชี่ยนี่ตีบอสไอ้สัส
เออไอ้เหี้ยมันใกล้เวลาแล้ว <laughs> มันใกล้เวลาแล้ว <laughs>
เฮ้ยนี่สวิตช์อะไรเนี่ยไหนลองกดดูซิ เฮ้ยมีทางลงไปใต้ดินเฉยเลย
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งไป
เอ้ยมานี่ก่อน
เอ้ยอะไรทำไมทำไมทำไม
มานี่ก่อนมานี่
อะไรอะไรอะไร
ตังตัง
อ๋อ ไอ้เก่งขโมยเหล้ามานี่ก่อนนี่ก่อน
อ๋อ อะไร
ไม่รู้ตรงนี้ไปได้เปล่าไม่รู้ไม่รู้มันไปได้เปล่าเนี่ย
<laughs> มึงหลอกกูแล้วเนี่ยเนี่ย
ก่อน <chuckles> อันนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกไง เลยให้หาคนมาเป็นเพื่อน
<laughs>
ไปทางไหนกัน
กำลังวิ่งไปแล้วกำลังวิ่งกลับมาแล้ว
อยู่ตรง อยู่ตรงหุ่นโบ๊ทไอ้เหี้ย
<laughs> หุ่นโบท
<chuckles>
<laughs> ไอ้หุ่นโบทขยับแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้นทางตันมันมีอะไรไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลยน่าจะลงใต้ดินแล้วแหละ
ใช่
ปะ
ป่ะโอ้โหหัวมุมเนี่ยแหละถ้าเป็นกูกูจะ jump scare ลงหัวมุมเลยแหละดูนะอันแน่เดี๋ยวมันจะพุ่งเข้ามาใส่เลย
เฮ้ยอ๋อไอสัตว์ทางแยก
อ้าวมันไม่ทำอะไรเลยเหรออย่าไปปีนมันอย่าอย่าไปลบหลู่มัน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
<laughs> อ๋ออ๋อบ้าจ้า
อ๋อ
มึงลบหลู่มาเนอะขากลับมึงโดนมันเล่นแน่เนี่ย
เออ ว่า
กูว่านะเดินเดินเดินเข้ามาเนี่ยโดนแน่ๆโดนแน่ๆเลยมึงดูดิกำลังจะโดนละนับถอยหลังเลยหนึ่งสองสาม
เบดรูม นี่มันเบเกอร์
อืมมีอะไรแปลว่าตลาด
ได้ยินได้ยินเสียงรถเลี้ยวป่ะได้ยินเสียงรถดิฟป่ะก็กูว่าตรงนี้น่าจะมีคนนอนอยู่อ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยมึงดูดิเนี่ยเท้าเขาสองข้าง
อ๋อหลุมเออใช่ไม่
นี่มือเขานี่มือเขาหัวเขาน่าจะอยู่แถวเนี้ย
ปะ
เออ
เฮ้ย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 อย่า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 รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ข้างหลังข้างหลัง
รอเดี๋ยวอย่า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 บุบุกูไม่ได้กู
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย
ไม่เอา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 ไปดูโอ้โห
ไอ้เหี้ยหันหลังให้ปุ๊บมันเดินมันวิ่งเดินมาเลย
แล้วต้อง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 จ้องมันเหรอ
ต้องจ้องต้องจ้องต้องจ้อง
เหรอ
เออเมื่อกี้ตามทะกูตามหลังท้ายมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยปิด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 ประตูก่อนปิดประตูโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วปิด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 ประตูปิดประตูสวิตช์อยู่ซ้ายมือสวิตช์อยู่ซ้ายมือกูมองอยู่กูมองอยู่
เออกูอยู่กูอยู่
โอเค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 
<chuckles> มาช่วยอุ่นใจได้ก็จริงแต่กูยังไงมันก็วาร์ปได้แหละ <laughs>
เฮ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยตรงนี้ก็จะมีไอ้บอสยืนมองอยู่ตลอดเวลานะ
โอ้ยโอ้ยออกไม่ทัน
โอเค
เดี๋ยวนินทาระยะประชิดเหรอ <laughs>
ตรงตรงนี้ตรงนี้มีประตูเอานะ
เปิดเลย
เปิดไม่ได้
ซ้ายขวาสามสอง
เปิดได้ปะ
โอ๊ยโอ๊ยขวาขวาขวา
ไอ้เหี้ย
ขวา
พี่ตัวหนึ่งขวาพี่ตัวหนึ่งมันไม่น่าจะวิ่งหรอกมั้งตัวเนี้ยเนอะใช่ไหมเอ๊ะอ๋อโอเคเสียงคุยเออเดี๋ยวนะแล้วทำไมเจ๊มายืนอยู่นี่เนี่ย
Are you sure about that?
กูว่าเจ๊ไม่ได้ยืนอยู่นี่นี่เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเจ๊อยู่นี่แสดงว่าไอ้ห้องนั้นเราก็จะหยิบนี่ไงท่าเดียวกันเลยได้ยืนท่าเดียวกันในรูปเลยเนี่ยไอ้กูขโมยด้วงทองก่อนนะใจขอโทษทีพี่ขอ
เออ
ภารกิจพี่คือมายกเขาให้ได้สามหมื่น
ใกล้แล้ว
แม่ขาดนิดร้อยเดียวเอง
มันต้องเป็นยังไงเนี่ยที่บ้านคนยังไงที่เขาเอาอุ้ยอุ้ยนี่ไงโอ้โหรับทรัพย์เออ
ฉันฆ่าภรรยาของฉันเพราะว่าเธอทำให้ฉันบ้า
หาหาที่หลบซ่อน
เธออยาก
เดี๋ยวหาที่หลบซ่อนอะไรไอ้บูมทำอะไรลงไป
มีโบสมาเธอ
กูไม่ได้ทำอะไรกูแค่เป็นกล้องวงจรปิดให้มุม
<laughs> ไอ้กูเป็นกล้องวงจรปิดอยู่อย่างงี้อยู่
เฮ้ย
นี่กล้องวงจรปิด
เดี๋ยว
ห้องข้างๆเราเลยดิ
ห้องนั้นเองนี่
<chuckles> ตู้นี้หลบไม่ได้
ไอ้บูม
โอ้ตู้เซฟตู้เซฟ
เอออะไร
ลงไปที่ชั้นใต้ดินแล้วตรวจสอบแผงไฟฟ้า
โอเคเลยกูเล่น
<laughs> ฟิวได้ใช้แล้วเพื่อน
เออเฮ้ย
<giggles> คืออะไรเดดเลขเหรอ <laughs>
<laughs> กูไม่กล้าเดินออกไป
โอ้ห้องโถงนี่ปิดดีกว่า
กูกูกูได้กลิ่นความกลัวจากข้างนอกนะ
หนึ่งเดี๋ยวตีว่าใส่เดินลงไว้ฮะ
ไปเลย
อ้าวเปิดไม่ได้เหรอ
กูกูตามหลังมาติดๆเลย
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ไฟดับโอ้โหไอสัตว์เป็นจะโจ้โพสอยู่ตรงนั้นเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เออโจรุโนโจบันนาดีกว่าท่านี้
<chuckles> จะเอาไงต้องเดินอ้อมหรือเดินชนโอเคเดินชนได้
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันโอ้นี่ไงที่ที่มีคนนั่งกินข้าวเมื่อกี้
จ้ะ
กูเข้าห้องมาแล้วนะไผ่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้องไหนไป
ห้องเดินห้องเดินชนเลยเดินชน
ชนไหน
ไอ้ไอ้เนี่ยกูกู
ชนชนโจรุโนโจบันนาเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่กูกูจ้องมันอยู่
แล้วต้องจ้องมันไหมอะ
เออไม่รู้อ่ะกูกูไม่รู้ไอ้โบ๊ทมันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วมันไม่ตายมันก็จะไม่ต้องมั้ง
เออ
<chuckles>
ข้างล่างนี้ใครเปิดไว้อะหรือมันเปิดขึ้นมา
เก่งลงไปแล้วมั้งไอ้เก่ง
ยัง
เก่งเดินไป
ลงไป
ยังยัง
อ่ะ
มันยังหยิบฟิวไม่ได้กูเดินมาตรงฟิวเฉย
ไอ้สัสแสดงว่ามันเปิด <chuckles>
อ่ะเอาเป็นว่ามันให้ลงไปข้างล่างงั้นเราก็ลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน
เออไอ้ตอนที่มันอยู่ใต้ดินมันเปิดขึ้นมาสินะ
อุ้ย
นั่นไอ้ตัวตัวตัวใต้ดินมันหายไปไหนอ๋อไอ้สัตว์เจอคนคนละไอ้นี่ไอ้เหี้ย <laughs> สคริปต์คนละคนเลยไอ้เหี้ยสคริปต์หนึ่งคน
โอ้โหก็ก็เชี่ยกูเชี่ยเลยแล้วก็ก็ก็คือต้องเจอทุกคนชัวร์ๆว่างั้นเถอะ
เออ <chuckles>
เออทำไมมันไม่เห็นเหลี่ยมเหมือน Roblox เลยอะ <laughs> ทำไมมีแต่ตัวเราที่เหลี่ยมอะเชี่ยก็โอ้
บ้าบอ
map บังคับเจอเลยเหรอ
หาฟิลเสียงเดิน
ไม่ได้ยินนะ
ไม่กูนี่หรือเปล่ากดสวิตช์ไฟเล่นหรือเปล่า
<chuckles>
ป่ะเรารู้แล้วว่าฟิวไหนไปเอาฟิวกันเถอะ
อืมระหว่างทางน่าจะ
มีอยู่แล้วระหว่างทางมีอยู่
มีดิมีโบ๊ทอะ
ได้ยินปะ ได้ยินปะ
ได้ยินเสียงเดินใช่ไหม
เออ
ใกล้กูมากเลย <laughs>
<chuckles>
อืม โอ้ไปหาฟิวเลยไปเอาฟิวเลย
โอ้ยติดติดอะไรติดกำแพงอากาศนะ
ใช่ๆกำแพงอากาศ
ที่โนบิตะโนบิตะมันมาวางเอาไว้อะ
โอ้ยเหี้ยกำแพงอากาศ หลังท้ายไม่ต้องมองหลังไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะตุดุ้งตุดุ้ง
จริง
เออใครใครตีบอสอยู่เนี่ย
เหี้ยวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงอีวอนนี่ <laughs>
<laughs>
ได้ฟิลแล้ว
กดคลิกซ้ายในการเก็บเหรอ
ใช่กดคลิก
ใช่
เสียงจังหวะเดินมันหรือเปล่า ตุดุ้ง ๆ เนี่ย
ทำไมเดินซะน่ารักเลยวะ
<chuckles> เหมือนเครื่องนับจังหวะนะครับ เออ นับว่าเดินแล้ว เดินแล้ว กด คิว อะ
กด คิว เพื่อกด คิว เพื่อไปช็อต
คิวค้าง
คิวค้างเพื่อ
อ๋อคิวค้าง
อ้อ ไม่มีอะไร
เจ็ด
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยได้ เอ้ยเอ้ย
โอ้ตกใจ อืมติงติงติงตัก
ไอสัตว์เอ้ยตกใจ <laughs>
<laughs>
กูกูกูถอยเลยเมื่อกี้
กี่ครั้งแล้วที่มึงตกใจกูเนี่ย
<laughs> ตัวมึงขาว
กูบอกแล้วตัวเกมไม่ขาวมองหางตาด้วยว่าจริงตัวผีเหี้ย
หลอกเออ ไม่เห็นมีเลย
หลัด
<laughs>
หลัดมันก็ตายไปพร้อมกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ ไหนอะ
อ่ามันหลังมันดูดึงได้แต่คิดว่าไม่น่าดึงได้หรอก
เออมันดูเหมือนเป็นแกน
มันเอาตูดหนีบไปอยู่
<laughs> Wonder Woman <laughs>
<laughs>
หนีบดาบ ปะลงล่าง
อ้าวนี่ยังไม่มีใครลงมาเลยเหรอ กูนึกว่าจริงอยู่ข้างล่างแล้วกูเลย
อ้าวนากล้าหาญเหมือนกัน
ไอ้โบเพิ่งลงไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs>
พากูหล่อนไปด้วย
คลิปเดิมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
โอ้เบอร์เดอร์ไอ้เบอร์เดอร์ไอ้เบอร์เดอร์
เนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนต้องหา
เออ
ปวดเยี่ยว
อะไรมา
ไอ้
แตกเหรอ
กดวะ
เบอร์
<laughs>
เออไอ้เบอร์เดอร์ไอ้เบอร์เดอร์โอ้ไอ้เบอร์
โอ้โฮ โอ้ มิกกี้
เห็นมีอะไร
เนี่ยมันกำลังบอกมันกำลังบอกอยู่ว่าตรงเนี้ยไอ้เหี้ยมันชี้ไปตรงเนี้ย
บอกใบ้อะ
เออเอาเดินมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ ว่าโจโจ้โพสจริงๆนะเนี่ย
เออ เอ๊ะเอ๊ะนี่มัน
ตัวอะไร
กำแพงนี้ กำแพงนี้มันแปลกๆแล้วปุ่มนี้ปุ่มอะไร โอเคไอ้เหี้ย
อ้าวก็เปิดได้
เฮ้ยสักคนหนึ่งอะจ้องมันหน่อยดิ
<chuckles> เออ ล้างท้ายระวังไอ้เหี้ย <laughs>
เดินหน้าก็ระวังนะ
ดาวได้ดาวดาวดาว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จ๊ะเอ๋
เหรียญเหรอใช่ป่ะใช่เหรียญป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำน้
อ๋อ
เงินปัก
ำกูกูก็ดูเหมือนกันเอ๊ะใช่เหรียญโอ้
เห็นมันเงาเงาอุ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
พ่อมา แต่ว่าผีใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยไม่หายไม่หายของจริงของจริง
ออกไปทางไหนออกไปทางไหนซ้ายขวาดีอะ
กูไม่รู้ตามไฟมา
ไม่มันมาจากไหน
มาจากด้านหลังเนี่ยทางที่เรามาเมื่อกี้
อ๋อเหรอมาจากด้านหลัง
แล้วมึงดูเราวิ่งดิ
อืม ดู
นี่มันกลัวจริงไหมเนี่ย <laughs>
<laughs>
มึงปล้นบ้านมึงปล้นบ้านเขาแต่วิ่งไม่ได้เลยนะเอาทางตันไอ้เหี้ย
อาตายครับ เฮ้ย
ชิบหาย
<laughs>
ชิบหายแล้ว โอ้โอ
โจ๊ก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 
โอ้ยใครเขา
มันต้องมีสัก
เอ
ดันกู
มันต้องมีสักคนอะมันต้องมีสักคนอะ
อ เฮ้ยมันตามตามไม่ไหวอ่ะ
<laughs>
ไปล่ะ
บอสสู้
กูกูตามไปเก่งกูตามไปเก่ง
คนคนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางให้
ไอ้บูมเราไปทางขวาไปทางขวากูเห็นมันมีทางขวามีทางไปอยู่เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้
กูตามไปเก่งไม่รู้
ไอ้บูม รอด้วย
ว่าไง
มันตันเลยว่ะข้างหน้าไอ้บอส
<laughs> ไม่มือกูเว้ย
ตันตันตันไฟตันมันตัน
ตันตัน
มันติดติดหลังมึงอะ
ตันหมดเลยเออ
มันติดหลังกูเลยเหรอ
อืมใช่หันหลังไป
<laughs> ไปหันแล้ว
ตัวนี้ตันเหรอไผ่
ตัน
เกมทางเชื่อม ทางนี้
บูมไปทางขวาไปทางขวา
เฮ้ยไผ่ไอ้พวกเหลือหลังมึง
ไม่หัน
ไม่ไม่กูเกิดด้านหลังพวกมึง
อ๋อไอ้บูมได้ยินเสียงคนเออเออทางขวาปะ
ได้ยินทางขวาแต่เสียงเพลงมาทางซ้ายกูงงเลยงงคิดอยู่เอาสวัสดี
อย่าไปทางนั้นบุก
โอ้ยจะทำให้ไผ่ตกใจซะหน่อย
โอเค <laughs>
บอสบอสบอสบูมเก่งสักคนนึงอะไป
นะ
สักคนนึงอะไปดิ
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้โหแล้วกูจะหากุญแจเจอไหม <laughs> มันมืดขนาดนี้ ว่าแต่ใครเข้ามาไอ้คิดอะ หรือจินนี่เอยออย
ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย
ไม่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 อย่างนี้
ไอ้บูมรอเดียว
เฮ้ยไม่ใช่เจอกุญแจแต่เจอคนได้
เชี่ยเอ้ย
ตายหมด
ตามบอสตามบอส
เฮ้ยกูจะทางขึ้นกูจะทางขึ้น
กูเปิดไฟไม่ได้กูเปิดไฟไม่ได้ อ้า
โอ้
เออกูจบแล้วอ่ะ
ไอ้กูก็จบแล้วอ่ะ
เออ เอากูออกบ้านแล้วไม่ไม่มีรหัส
เออ
เหลือกูสินะ
อ้าว
ไม่มีรหัสอ่ะเอา
อ๋อนี่ได้ ending สองเหรอ
เจอได้ที่สองคือ
เออ
ว้าวมีหลาย ending ซะด้วยเอาเป็นว่าเราเราเราจบแล้วแล้วกันคือเอาเป็นว่าเราผ่านแล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเค <laughs>
<laughs>